เหรียญลิตเป็นเหรียญนำโชคมาจากประเทศทิเบตผ่านการปลุกเสก โดยลามอจะช่วยในเรื่องของการดลบันดาลและขออธิษฐานเช่นขอโชคลาภการงานครอบครัวความรักวิธีการบูชาเหรียญตามหลักฮวงจุ้ยของศาสตร์จีนสี่ทิศจะประสบผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้นทั้งสี่ทิศจะช่วยดลบันดาลในเรื่องของการขออธิษฐานเพิ่มมากขึ้นหากเราวางในตำแหน่งต่างๆของชีวิตเช่นเหรียญที่ 1วางไว้ตรงประตูทางเข้าบ้านหรือตรงหิ้งพระ1เหรียญที่2ให้วางไว้ที่รถยนต์ทรงกระจกมองหลังหรือคอนโซลด้านหน้าที่3ให้วางไว้ที่ทำงานตรงโต๊ะทำงานหรือตู้ล็อกเกอร์ของเรา ที่4ก็คือตัวเองให้คล้องคอหรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นการดึงเรียกทรัพย์ทั้ง4ทิศจากนั้น ให้อธิษฐานขอจากเหรียญได้เลยไม่มีบทสวดใดๆทั้งสิ้นสำหรับการขออธิษฐานให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกับเหรียญว่าอยากได้สิ่งใดให้ช่วยดลบันดาลให้เหรียญมีลักษณะเป็นทรงกลมเท่าเหรียญ5แต่จะหนากว่าเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำมีอักขระบนเหรียญชัดเจนมีรูตรงกลาง เหรียญเดิมพร้อมสลักหลังความศักดิ์สิทธิ์เพื่อความโชคดีเต้าเต๋อจริงและลวดลายในตำนานของพระทิเบตโบราณที่มีรูตรงกลางเหรียญ money amulet ได้รับการรังสรรค์ขึ้นเพื่อแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเช่นนี้แล้วจึงมีการทำพิธีตามความเชื่อโบราณขึ้นในชื่อของบุคคลนั้นๆในทุกครั้งที่สร้างเครื่องรางนี้แต่ละชิ้นซึ่งจะเป็นเครื่องรางเฉพาะของคุณเพียงคนเดียวและจะมีอำนาจในการบันดาลสิ่งต่างๆให้สอดคล้องกับพลังงานของคุณเท่านั้น money amulet จะนำพาเงินทองความมั่งคั่งมาให้แก่ชีวิตของผู้ครอบครอง Money Amulet ถูกใช้โดยมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณพวกเขาปรากฏตัวและกลายเป็นที่แพร่หลายเกือบจะทันทีหลังจากการแนะนำตัวเงินในความพยายามที่จะเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองของพวกเขาผู้คนไปที่กลอุบายทุกชนิด ทำการแสดงเวทมนต์หันไปหาพ่อมดตกแต่งบ้านด้วยเครื่องรางและนำเครื่องรางเหล่านี้ติดตัวไปด้วย นี่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาด้วยความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการโดยไม่ต้องหันไปขโมยหรือปล้นทรัพย์ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คนรวยจากคนจนรวย แน่นอนคุณไม่มีโอกาสทำเครื่องรางด้วยตนเองคุณสามารถซื้อได้ที่ร้านแต่หลังจากการซื้อมันจะยังคงมีความจำเป็นต้องดำเนินการชุดของการกระทำเพื่อโปรแกรมเพื่อดึงดูดความโชคดี Money Amulet คืออะไรมีรายชื่อทั้งหมดของเครื่องรางที่แตกต่างกันซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เครื่องรางจีนเหรียญที่มีลูกไม้หรือด้ายสีแดงถักอยู่กระเป๋าเงินและตั๋วเงินต้นไม้เงินและอื่นๆอีกมากมายเหรียญ amulet แต่ละเหรียญจะถูกเก็บไว้ในมนต์สำหรับบุคคลเดียวจะจัดเป็นพิธีโดยพระอาจารย์สวดมนต์ตามชื่อของลูกค้าแต่ละคนไม่ว่าพระเครื่องจะใช้ได้ผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณ Money Amulet จะนำสุขภาพเงินและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เจ้าของ โลกนี้ไม่ยุติธรรมจริงทำไมบางคนถึงมีทุกอย่างตั้งแต่เกิด ในทางกลับกันบางคนต้องใช้เงินทุกบาทเพื่อหาเลี้ยงชีพ คุณสมควรที่จะมีความสุขกับชีวิตที่มีความหมายมากกว่าที่จะใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอดพระเครื่องจะช่วยคุณได้ คุณยังจำได้ไหมว่าความฝันของคุณคืออะไรนั่นคือซูเปอร์คาร์สุดหรูรุ่น Limited Edition ที่คุณไม่สามารถซื้อได้ในชีวิตนี้หรือคุณอยากพาครอบครัวลูกกอและพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเช่นยุโรปหรืออยากลาออกจากงานที่คุณเกลียดมากโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าแรงมันไม่ยุติธรรมจริงๆขอให้ฝันนี้เป็นจริงตั้งแต่วันนี้ สั่ง money amulet ตอนนี้ กรอกข้อมูลด้านล่าง และเราจะสร้างเครื่องราง money amulet ของคุณเองภายใน 3 วัน
ขอบการรับชมวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์ Money Amulet สั่งซื้อตอนนี้ที่เว็บไซต์ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้